Let's go.
ทุกคนวันนี้เรามาเดินเล่นที่สวนหลวงกันนะครับ วันนี้จะมา วิ่งนะครับ ข้างหน้าก็จะมีเขา จัดงานแต่งแล้วมั้ง
ข้างหน้าข้างหน้าเป็นรับปริญญาซื้อดอกไม้
วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่คึกคักมากนะครับ เพราะว่ามีทั้งคนมาวิ่ง แล้วก็มีทั้งการจัดงานแต่งแล้วก็รวมถึงรับปริญญาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูข้างหน้าว่ามีอะไรอ่ะมีพระด้วยนี่ พระใส่บาตรด้วยไอ้บิณฑบาตด้วย อ่าทุกคนเราจะมาวิ่งกันนะครับ มา ทุกคนวันนี้เรามาวิ่งเราก็จะ มาได้ซึมซับบรรยากาศเก่าๆนะครับ จะมีการเปิดบทเพลงเก่าๆนะให้เราฟัง กล่อมบรรเลง นักวิ่งทุกๆคนนะครับ ให้มีกำลังใจฮึกเหิม <laughs> เดี๋ยวเราวิ่งนะครับ ไปเลย จริงๆวันนี้ก็อยากจะถอดแมสอยู่นะ แต่ว่าดูสภาพข้างนอกแล้วมันเหมือนมี พวกฝุ่นพวกหมอกอะไรอย่างนี้เยอะนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันคือหมอกหรือว่า พี เอ็ม สอง อ่า สอง ศูนย์จุดห้า สองจุดห้า นะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่ามันยังเป็นฝุ่นอยู่ไหมตอนนี้เราก็ยัง ไม่มั่นใจ ในสภาพอากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเคารพธงชาติกัน
เอาตรงนี้มีต้นอะไร
ใช่ว่าเราเดินไปนี่แหละ
นาฬิกาปลุกแตกมาพอดี
โอ้ยมีมีกระรอกด้วยนะ มีกระรอกมีต้นสาระ เอามีข้าวโพดด้วย เห็นไหม แถวนี้ใช่โซนที่เป็นสมุนไพรไหมอ๋อใช่ใช่ครั้งก่อนเราเดินไปฝั่งฝั่งโน้นเนาะ
มันสุกเต็มไปหมดแต่ไม่มีอะไรมากินแสดงว่ากินไม่ได้ใช่ไหม
นี่เหรอ ลูกอะไรอ่ะ
ไม่รู้
มีชื่อบอกไหม โอ้นี่ไงเขามาถ่ายปริญญากัน ว่าอยู่วันนี้มันต้องมีงานอะไรสักอย่าง
เขาหยุดมีพริกแล้วค่ะดู ไม่ไม่ผัก มีพริกด้วย
แถวนี้ก็ บรรยากาศเหมือนว่าเรียบริมคลองเลยนะครับโอ้ยแถวนั้นมีการก่อสร้างอยู่นะ ไม่แน่ใจว่าก่อสร้างอะไรอยู่นะ โอ้ใบกระท่อมครับทุกคน ใบกระท่อม โอ้พอแต่ใบมันหายนะเนี่ย เจอจริงๆใบหาย ใบหายหรือว่ามันร่วงเองวะ อ่ามี ตรงนี้เราก็ไม่เคยเดิน มีสะพานด้วย
เป็นที่นี่ค่ะ
ที่ส่วนตัว ที่ส่วนตัวเขาเหรอ ดูอะสวย
เพาะพันธุ์เหรออะไรอย่างเงี้ย
แถวนี้น่าจะเป็นที่เพาะพันธุ์จริงๆนะจะเห็นพวกต้นไม้อยู่อยู่ในถุงนะ เหมือนกำลังเพาะพันธุ์เอาไว้เห็นไหม
มีดอกสีม่วงสวยมาก
ดอกไม้สวยด้วย นี่ดอกไม้เยอะๆเลย เขายังไม่เอามาปลูกใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะเอาเข้าแปลงนะ
ขาวพวงชัง
มีตัวจิงโจ้สีเหลืองด้วย
นี่ค่ะบึงหนองบอน
เออตรงนี้ก็บึงหนองบอนนะ ชัดๆเลยตรงเนี้ย เห็นไหมสะพานบึงหนองบอน ว้าว มีจิงโจ้สีเหลือง นี่ เฮ้ยดอกไม้สีม่วง ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวถ่ายให้ เออสวยมากเลยดอกไม้เนี่ย
ไปถ่ายสตอรี่
ทุกคนดูดอกไม้นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมปลูกข้างทางเต็มไปหมด บรรยากาศเช้าๆได้ดีมากๆ นี่ไงใบอะไรสวยเนี่ยดอกเนี้ยใบสวยมากเลย อืม ไม่มีดอกนะแต่มีใบสวย เอาแบบว่าเดินดูดอกไม้ก็โอเคแล้วนะ <laughs> นี่นี่ดอกอะไรฮะ
ในดอกบัวตองนะ
ใช่ไหม สวยนะเนี่ย ทุกคนเดี๋ยวเราจะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆนะครับว่า เราจะดูว่าข้างหน้ามีอะไรให้เราชมกันอีกนะครับ ที่นี่เป็นแหล่งที่มี ดอกไม้ต้นไม้เยอะอยู่แล้วนะครับสวนหลวงรเก้านะครับผม ใครไม่ได้ไปไหนนะครับก็ มาวิ่งเล่นเช้าๆได้นะครับที่นี่ มาเดินมาวิ่งออกกำลังกายหรือมาเดินเล่นๆถ่ายรูปเล่นก็ได้นะครับ ช่วงเช้า ก็
ที่นู่นดอกสีเหลือง
ก็ที่นี่ก็เปิดประมาณกี่โมงตีห้าได้ไหม ตีห้ายันแปดโมงนี่คือเป็นเวลาที่เราเข้าฟรีนะครับ เขาจะเปิดให้เรามาวิ่งมาออกกำลังกายได้แต่ถ้าหลังจากนั้นก็จะเสียค่าเข้านะครับ ไม่แพงคนละสิบบาทใช่ไหม ถ้าเอารถมาก็จะเสียค่ารถด้วยนะครับประมาณยี่สิบบาทได้ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ ประมาณนั้นแหละแต่ไม่แพง
รถน่าจะห้าสิบนะ
มีที่จอดรถให้พร้อม
รถห้าสิบ
โอ้ข้างในดิมีดอกบัวเต็มไปหมดเลย
ไม่หายยังไง
ใช่ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเขาวงกตนะครับเราเดินข้างๆเขาวงกตนะครับ นี่ และข้างหน้าก็จะมีการเต้นแอโรบิกนะครับผม แต่นี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ กว้างเลยนะครับถ้าใคร เอารถมาก็มาจอดกันแถวนี้ก็ได้นะครับมีประมาณ หลายที่อยู่นะที่จอดรถนะ แต่ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่คน ที่มาจากฝั่งทางซีคอนสแควร์ทาง อะไรนะพาราไดซ์นะครับก็จะมาจอดรถกันฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราน่าจะไม่ได้เล่นนะเราจะมาเดินเล่นเฉยๆนะครับ อืม เรามาเดินดูบรรยากาศ มีกังหันน้ำด้วย ดูนะครับ นี่เขาออกกำลังกายเยอะเลย นี่อุปกรณ์ใหม่ๆก็เยอะนะแต่ อุปกรณ์ ใหม่ๆที่เขาทำใหม่ๆสภาพยังใช้ได้ทุกตัวนะเห็นไหม ปั่นไหมล่ะออกกำลังกายขา ทุกคนดูตรงนี้นะครับอืมโดนตรงโดมตรงกลางนะครับสวยงามเลยแล้วก็มีเรือเป็ดนะครับแถวนี้บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปนะครับผม ไปเดินทางกันต่อ แต่ว่าให้เราสังเกตดูว่าบรรยากาศข้างหลังสวยงาม บรรยากาศดีมากๆเลย ทุกคนดูดิ ดูต้นกัมปูดิความร่มรื่นของต้นกัมปูอ่ะ นี่ เดี๋ยวเราจะซื้อขนมปังไปให้อาหารปลาเนาะ มีปลาไหมแถวเนี้ย
หมาไม่เคยเห็นเหรอ
ดูทุกคนเดี๋ยวเราจะ มาให้อาหารปลานะ โอ้โหต้นมะขามมีมีลูกด้วยนั่นน่ะ
เหยียบอะไรระวังเหยียบอะไร
ปุ๋ยเขานั่นแหละใช่ไหม เออเขาก็เทตลอด ว้าว ทุกคน
ตะเพียน
ดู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  เอานกก็อยากกินด้วยเอา มามาเอามาให้นกบ้างนี่ นั่นแหละ นกก็อยากกินด้วย ปลาก็อยากกินด้วย เอามาดิดิ เดี๋ยวให้กินกับมือหน่อยจะกินไหม เนี่ยเนี่ย อ่ะ ชิ้นใหญ่เลยเอามามา นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ชิ้นใหญ่ ทั้งปลา เอาละ อิ่มเลยนะเอง เอาใหญ่เลยเอาใหญ่เลยอิ่มแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปให้ ให้ฝั่งนี้บ้างนะครับกระจายกระจายกัน
ให้ตรงต้นมะพร้าวไหม
เออเราเก็บไปไว้ ไปที่อื่นบ้างนะ
ไปตรงต้นมะพร้าว
ไป เอาแถวนี้ปลาไปไหนหมดเนี่ย ฝั่งนู้นเขาก็ให้ด้วยนะฝั่งนั้นก็ให้ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโยน นี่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 มาแล้วมาแล้วเธอมาแล้ว นี่มาแล้วเหมือนมันมันรอดูก่อน มาแล้วมาแล้ว มันรอดูปฏิกิริยาก่อน <laughs> ดูทุกคนดู ขนมปังเยอะเลย แต่มันยังไม่ค่อยมีปลานะแถวเนี้ย ทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งเล่น ศาลาตรงนี้ก่อนนะครับ ศาลา พักระหว่างเดินทาง เสียงอะไรอะก่อสร้างเหรอ เสียงนกอะไรเงี้ยอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนกอะไรไม่รู้ เราจะเห็นว่า ทั้งคนที่มาวิ่งออกกำลังกายแล้วก็คนที่เขามาเดินเล่นดูบรรยากาศเช้าๆนะครับก็จะผ่านไปผ่านมาแถวนี้นะครับ เสียงอะไร
ทำตรงนี้อยู่
อ๋อ เราจะไปวนไปแถวไหนไปนี่เลยไม่ได้เหรอ ฮะ
รอบใหญ่
เข้าตรงนี้เหรอ
รอบใหญ่
รอบใหญ่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ
มี มีระยะทาง
อืม ทุกคนเรามาเดิน สูดอากาศนะครับ
ไม่สูดไม่สูด มันเป็นหมอกของพี่เอ็ม มาเดินชมธรรมชาติ
ตอนแรกว่าจะสูดอากาศนะพอสูดไปสูดมาเอ๊ะทำไมเหมือนว่ามันอากาศไม่ค่อยดี
เอ้ยสวย
เหมือนมีพี เอ็ม สองจุดห้า นะ ดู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  ซูม สอง เอ็กซ์ นี่ไง
มาดู
สีเหลืองอลาม
แล้ว
เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยว่าเป็นดอกเป็นยังไง
ดู ต้นไม้ใบหญ้าเขียว
ดูดิ หล่นทั่วเลย สวยงามนะ ทุกคนตรงนี้ก็ มันเป็นดอกอะไรไม่รู้ สอง เอ็กซ์ มาก็ได้ เธอรู้หรือเปล่าว่าเป็นต้นอะไร ไม่ได้อ่านนะมันไม่มีป้าย แต่ก็มีความสวยงามนะเห็นไหมมีดอกสีเหลือง ร่วงเต็มเลย ดูดิข้างบนก็สวย ข้างล่างก็ร่วงเต็ม ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะ แถวนี้ก็เป็นสนามเทนนิสนะครับ มีสระว่ายน้ำด้วยครับแถวนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ มาตีเทนนิสได้นะครับ ที่สวนหลวงรเก้านะครับ จะมีจุดให้เรา เล่นเทนนิสแล้วก็มีปั่นจักรยานก็มีนะครับแถวนี้ ทำไมก็เอาอันนี้มาใส่อะ ต่อไม้อะ สวยเนาะ ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูนก สีฟ้าอ๋ออยู่ข้างบนนั่นนะตัวเดียวอ่ะ
ใช่มันเป็นสีฟ้าฟ้า นี่
เจอไหม
เห็นชัดเจน
เออฝั่งนี้เห็นชัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซูมให้ดู นกเอ๋ยนกเอ๋ย บินให้ดูหน่อยดิ
สวยมาก
ซูมอีกได้ไหมซูมอีกก็จะไม่ชัดแล้วล่ะ นก บินหน่อยแล้ว ไม่บินแล้วแหละ ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึง สถานที่สถานีที่หนึ่ง เป็นวงเวียนนะครับ เห็นไหมเป็นรูปบ้านเล็กๆไม่ใช่ดิเป็นกังหันนะครับกังหันลมเล็กๆนะครับ เป็นวงเวียนนะครับ ก็จะมีรถวิ่งผ่านแถวนี้ด้วยนะ ถ้าเราเดินก็ต้องใช้ความระมัดระวังหน่อย สวยงาม ตอนนี้เราก็เดินทาง กี่กิโลแล้วฮะสามสี่กิโลได้แล้วมั้ง
สี่กิโล
อ่าเราก็เดินแบบเดินไปเรื่อยๆเดินออกกำลังกายนะครับไปเรื่อย
อยู่
ๆชมวิวถ่ายรูปเล่นไปเรื่อยๆ โล่งเลยเข้าไปหมดแล้วมั้งเนี่ย
ถ้าคนมาเล่นแต่เช้าก็กลับ
ตอนนี้มันก็ไอ เกือบจะสิบโมงแล้วนะพวกที่มาเช้าๆก็น่าจะไปหมดแล้วล่ะ นี่ไงคุ้นๆกันหรือยัง <laughs> มาบ่อยแล้ว จะเข้าไปไหม
จะเดินไปทางไหน
อ้าวอันนี้นกจริงเลยเนี่ย นกอะไรอ่ะ
นกมาจับปลา
นกกระสานกอะไรด้วย เออ แหล่งน้ำมันมันมันมีธรรมชาติดี
กินหอยแน่ๆซากหอย
อ๋อมันกินอยู่อะเมื่อกี้
อืม
เนี่ย มันเจาะหอยนะเนี่ย ไป นี่นะครับบ้านแม่แพรจีนนะครับ
ไปตรงไหน
ก็ไปทางน้ำตกไหม ทางนั้นมันก็ร้อนน่ะ
นี่เหรอ
ใช่ อ่ะแล้วเราจะออกตรงไหนแถวเนี้ย
ก็ออกทางนี้
เออเข้าเข้าตรงนี้เลยออกข้างหน้าแถวนี้มันร่มดี
นั่งตรงนี้ก่อนไหม
อุ้ยดูต้นนี้ตายแล้วอ่ะ อันนี้คือเขาทำอะไรแล้ว
รับปริญญาไง
รับแล้วเหรอ
เป็นคณะคณะ
อันนี้คือรับกำลังรับอยู่ใช่ไหม
เออ
ว้าวเขารับปริญญาอยู่นะทุกคนนะ มีญาติที่มารอรับกันหลายคนเลยนะ รถก็เต็มแถวๆนี้นะด้วยนะครับ รู้ว่าอยู่
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ฐิติพันธ์ ดำเด่นงาม เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ณัฐพล สุภเส
เกียรตินิยม
อืม
อืม
เกียรตินิยมอันดับ
พวกเกียรตินิยมนี่จะได้รับก่อนใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
จะได้อยู่ได้ก่อนเลย
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง วริศราใจดี
เหมือนเรามาเดินดูบรรยากาศ <laughs> ดูบรรยากาศการมารับปริญญากันนะครับ เห็นไหมทุกคนบรรยากาศเห็นไหมการรับปริญญา ทุกคนตอนนี้เรา ร้อนมาก เพราะว่าแดดเริ่มจัดแล้วตอนเนี้ย เราก็เลยเดินหาร่มอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวให้ดูแถวๆนี้มันจะมีน้ำพุนะครับเขาเปิดน้ำพุไว้ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะ จบคลิปตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะไปหาข้าวกินนะครับ คาดว่าน่าจะเป็นร้าน ภาคใต้นะครับ ร้านเดิมนะครับ แกงใต้ร้านกลับนครนะครับ เดี๋ยวเราไป ที่ร้านกลับนครณบัดนาวไป ทุกคนแล้วเราก็มาจบกันที่ร้านกลับนครจริง ๆ นะครับผม <laughs> นี่ครับ เราก็ สั่งอาหาร ราดข้าวนะครับ เราก็จะมีน้ำพริก ที่ทางร้านก็จัดมาให้ตลอดนะครับ ทางร้านก็จัดเป็นแบบให้เราตักฟรีเลยนะครับ เสน่ห์ของร้านนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชิม น้ำพริกกะปิ อันนี้เขาเรียกน้ำพริกกะปิเนาะ ของคนใต้ครับร้านกลับนคร อืม